การท่องเที่ยวของเราก็ไม่ธรรมดาโอ้โห
ไม่แพ้ชาติใดนะคะไม่แพ้ชาติใดในโลก
ไม่ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์นะในเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะว่า
ใช่
เพื่อนต่างชาติดิฉันเนี่ยก็มีเยอะแล้วก็มาเที่ยวซ้ำๆที่บ้านเราเนี่ย
เห็นไหมเขาประทับใจ
หลายครั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องช่วยกันสนับสนุนทีนี้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาค่ะก็มีการประกาศเป้าหมายนะคะการทำงานในปี 67 ในเรื่องของการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวว่าเนี่ยน่าจะได้ราวๆ 3.5 ล้านบาทไม่ใช่สิ 3.5 ล้านล้านบาทนะคะไม่ใช่ล้านเดียวนะคะแล้วก็จะเป็นการเพิ่มส่วนแบ่งมูลค่ากีฬาไทยให้ได้1%
ค่ะ
ของอุตสาหกรรมกีฬาโลกค่ะทางด้านคุณสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านบอกว่าในปีนี้ค่ะปี 2567 กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอประกาศนโยบายที่สำคัญที่จะพลิกโฉมการท่องเที่ยวและกีฬาของไทยด้วยการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยว 3.5 ล้านล้านบาทและเพิ่มส่วนแบ่งมูลค่ากีฬาไทยค่ะที่มีเพียงร้อยละ 0.58 ในขณะนี้ให้เป็นร้อยละ 1นะคะจากอุตสาหกรรมกีฬาโลกที่มีขนาด 45.58 ล้านล้านบาทค่ะมูลค่าสูงนะคะซึ่งคิดเป็นมูลค่า
ค่ะ
455,800 ล้านบาทนะคะให้ได้นะคะโดยกระทรวงเนี่ยจะเน้นการบูรณาการกับทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะส่วนราชการรัฐวิสาหกิจก็จะมีการพูดคุยหารือกันให้มากขึ้นบูรณาการกันให้มากขึ้นเพื่อให้ไปถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับนโยบายที่กระทรวงจะขับเคลื่อนในปีนี้นั้นนะคะมีทั้งสิ้นเนี่ย7นโยบายด้วยกัน ยกตัวอย่างค่ะการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในปี 67 นะคะการใช้ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะเป็นพลังในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแล้วก็อุตสาหกรรมการกีฬาของประเทศไทยเรื่องของความปลอดภัยอันนี้ก็สำคัญนะคะhospitality แล้วก็ safety พวกนี้เนี่ยต้องเพิ่มความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะสำหรับความสำเร็จของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาปี 66 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะก็ไม่แพ้นะคะประเทศไทยเนี่ยมีนักท่องเที่ยวต่างชาติทั้งสิ้นปีที่แล้วที่เข้ามาเนี่ย28 ล้านคนนะคะซึ่งถามว่าเกินกว่าเป้าหมายไหมเกินค่ะเกินกว่าเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ส่วนรายได้รวมจากนักท่องเที่ยวปี
ค่ะ เกินใช่
66 เนี่ยนะคะที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ 2.38 ล้านล้านบาทเนี่ยนะคะพอถึงเวลาสรุปตัวเลขที่ผ่านมาเนี่ยพบว่าไทยมีรายได้จากการท่องเที่ยวรวมนะคะ2ล้านล้านบาทซึ่งเพิ่มขึ้น 100% นะคะจากปี 65 เลยทีเดียวซึ่งต้องปรบมือนะปรบมือให้ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
ใช่ค่ะ ปรบมือให้คนไทยทุกคนด้วยที่ช่วยกันต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะ
ที่ ใช่ที่ เป็นเจ้าบ้านที่ดี เป็นเจ้าบ้านที่ดีนะคะที่ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยติดใจแล้วก็ดิฉัน มีความคาดหวังว่าถ้าเราเป็นเจ้าบ้านที่ดีเนี่ย
ค่ะ
มาเที่ยวแล้วมาอีกแน่นอน
แน่นอนนะคะ
ไม่มีทางที่จะแบบเพิกเฉยคือมาแล้วมาอีกกลับมาแล้วกลับมาอีกแน่นอนนะคะ
ค่ะ